เดี๋ยวเราไปลองใส่ให้พี่โทนี่ดูดีกว่านะครับว่าพี่โทนี่ใส่แล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับอ่าพี่โทนี่ว้าว สวัสดีครับน้องๆนะครับพบกับพี่เล็กเชษฐานะครับกับรายการ Maker Man ชุดเกราะฮีโร่พี่เล็กทำได้น้องๆก็ทำได้นะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้พบกับพี่ตั้งนะครับผู้คิดค้นและก็ออกแบบชุดเกราะ Maker Man ของเรานะครับรวมถึงได้ร่างแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน อี พี นี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำชุดเกราะชิ้นส่วนแรกกันนะครับนั่นก็คือแขนล่างของเรานั่นเองสองข้างเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่เล็กขอเปิดตัวผู้ช่วยพี่เล็กอีกหนึ่งคนนะครับขอเสียงต้อนรับให้พี่โทนี่ด้วยนะครับ ครับ เออ พี่โทนี่ สงสัยยังไม่ตื่นนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่โทนี่จะอยู่กับเราตั้งแต่ อี พี นี้ไปจนถึง อี พี สุดท้ายเลยเพราะว่าพี่โทนี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับจะเป็นผู้สวมใส่ชุดเกราะ Maker Man ของเรานั่นเองนะครับเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำแขนล่างวันนี้กันเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลยกระดาษลังนะครับปึ๊บ กาวยาง กาวขาวนะครับหรือที่เรียกทั่วๆไปว่ากาวลาเท็กซ์นั่นเองตีนตุ๊กแกนะครับหรือว่าเวลโคนะครับต้องมีทั้งตัวผู้และตัวเมียด้วยนะปืนกาวนะครับนี่เลยนะครับปืนกาวมีปืนกาวแล้วจะต้องมีไส้กาวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับซื้อมาคู่กันเนาะ แล้วก็จะมีนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยในการตัดนะครับเป็นพวกอุปกรณ์มีคมนะครับอย่างเช่นคัตเตอร์นะครับอันนี้น้องๆที่ดูอยู่นะครับที่น้องๆตัวเล็กๆนะครับจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยตลอดนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีคมนะครับเป็นอันตรายนะครับถ้าใช้ไม่ถูกวิธีเนาะรวมถึงกรรไกรด้วยนะครับอ่ากรรไกรก็เลือกเอาตามที่ชอบเลยนะครับเล็กหรือใหญ่นะครับได้หมด เอาละครับหลังจากที่เราได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มลงมือประดิษฐ์กันเลยนะครับพี่เล็กได้บอกไปแล้วครับว่าชุดเกราะของเราเนี่ยจะเป็นชุดเกราะที่ทำจากลังกระดาษนั่นเองครับใช้ลังกระดาษเนาะเป็นวัสดุหลักในการทำแต่น้องๆทราบไหมครับว่าเอ๊ะทำไมพี่เล็กถึงเลือกใช้กระดาษลังครับทั้งที่จริงแล้วมันก็มีวัสดุอื่นๆอีกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟิวเจอร์บอร์ดกระดาษแข็งนะครับหรือว่าพวกแผ่นอะคริลิกอ่าช่วยพี่เล็กคิดหน่อยครับ
A few moments later.
ที่พี่เล็กเลือกใช้กระดาษลังนั่นก็เพราะว่านะครับหนึ่งนะครับกระดาษลังมีความแข็งแรงนะครับค่อนข้างแข็งแรงในตัวมันเองเลยนะครับพอสมควรเนาะสองนะครับมันมีความยืดหยุ่นสูงครับมันสามารถที่จะตัดงอนะครับขึ้นรูปได้ค่อนข้างง่ายครับถ้าพี่เล็กเลือกใช้พวกฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะครับบางทีมันแข็งแรงก็จริงครับแต่ว่า เวลาที่เรามาตัดขึ้นรูปเนี่ยนะครับบางทีมันบิดงอยากรวมถึงมันมีคมตรงขอบนะครับเวลาเราตัดเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับน้องๆหรือว่าอันตรายกับผู้สวมใส่ได้นั่นเองพี่เล็กก็เลยเลือกใช้กระดาษลังนี่แหละเป็นวัสดุหลักของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ อืมโอเคเริ่มร่างแบบกันก่อนเลยดีกว่านะครับปึ๊บ อ่ะลักษณะแขนล่างของเรานะครับก็ข้างบนมันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะข้างล่างมันจะเล็กๆนะครับ มันจะคล้ายๆทรงกระบอกแต่ว่าเป็นทรงกระบอกที่ปลายแหลมๆหรือเป็นคล้ายๆทรงกรวยนั่นเองครับปกติถ้าเป็นทรงกระบอกเฉยๆครับเราก็จะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับแล้วก็ม้วนมาแบบนี้ก็จะได้แล้วเนาะแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นทรงคล้ายๆทรงกรวยแบบนี้นะครับ เวลาเราคลี่แผ่นนี้ออกมาก็จะเป็นคล้ายๆกับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะเดี๋ยวลองร่างแบบกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเราจะใช้ขนาดใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวพี่เล็กจะวัดหุ่นพี่โทนี่นะครับปึ๊บ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวัดขนาดแขนของพี่โทนี่กันก่อนดีกว่านะครับนี่เลยใช้สายวัดนะครับปึ๊บ จะวัดเป็นหน่วยเซนหรือหน่วยนิ้วก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับอ่าอันนี้พี่เล็กถนัดใช้หน่วยเซนนะครับ ปึ๊บแถวศอกตรงนี้ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะติดเวลโคกันนะครับติดแถบตีนตุ๊กแกเพื่ออะไรครับเพราะว่าเวลาเราใส่ตรงนี้นะครับนี่เราใส่เฉยๆมันก็ ไม่มีตัวล็อกนะครับเราจะติดแถบเวลโคลงไปนะครับติดยังไงครับเวลโค เวลโคก็มีหลายแบบนะครับบางแบบก็จะมีกาวสองหน้าที่อยู่ด้านหลังมาให้เราก็สามารถใช้ตัวนี้แปะลงไปได้เลยแต่พี่เล็กเคยทดลองใช้แล้วครับมันอยู่ไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะใช้กาวยางมาช่วยนะครับใช้กาวทาเพิ่มเข้าไปอีกเนาะจะได้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ติดสักสามจุดน่าจะอยู่นะครับ ใครถนัดใช้มือก็ใช้มือปาดกาวไปได้เลย อ่า แรกได้แล้วนะครับน้องๆลองสังเกตนะครับว่าพี่ติดเวลโคนะครับข้างในกับข้างนอก ไม่ได้ชิดขอบเหมือนกันนะครับ น้องๆคิดว่าทำไมครับอันนี้พี่เล็กไม่เฉลยนะครับให้น้องๆลองพิจารณาดูเองได้นะครับอ่ะทีนี้เราไปลองใส่แขนพี่โทนี่กันเลยเลยดีกว่านะครับ อ่าใส่แขนพี่โทนี่ได้พอดีเลยนะครับนี่ เสร็จหรือยังยังนะครับอ่าถ้าดูจากแบบเนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ ดูจากแบบปึ้ง นี่ตรงนี้นะครับแบบมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคลีบเหมือนคลีบขึ้นมานะครับเพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำตรงชิ้นส่วนคลีบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำฝาปิดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่พี่โทนี่ดูดีกว่านะครับว่าพี่โทนี่ใส่แล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับอ่าพี่โทนี่ว้าว นี่เป็นไงครับที่เฉพาะแขนท่อนแรกนะครับยังหล่อขนาดนี้ถ้าได้ครบสองข้างนี่ก็เท่ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับสำหรับชุดเกราะแขนล่างของเรานะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะมาทำอะไรนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับน้องๆที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถนะครับส่งผลงานมาแชร์กับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมเลยนะครับทางแฟนเพจพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวชนะครับอย่าลืมติด แฮชแท็ก เอ็น เอส เอ็ม Maker Man ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เล็กด้วยนะครับแล้วก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังนะครับรวมถึงรายการดีๆอีกมากมายจากทางอปวชนะครับได้ที่ เอ็น เอส เอ็ม Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ